ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ c p n Thailand ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านยังคงเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาโดยนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าเขาและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้หารือกันอย่างยาวนานเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและเน้นย้ำจุดยืนของอิสราเอลที่ต้องการให้อิหร่านปลดอาวุธนิวเคลียร์เนทันยาฮูกล่าวว่าอิสราเอลและสหรัฐเห็นพ้องกันว่าอิหร่านจะต้องไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งจะเป็นไปได้หากยึดข้อตกลงที่มีพื้นฐานจากโมเดลลิเบีย 2003, ที่ในปี2003มูอัมมากัดดาฟีผู้นำลิเบียได้ยินยอมยุติโครงการนิวเคลียร์ของเขาโดยมีสหรัฐควบคุมและทำลายอุปกรณ์ทั้งหมดภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐเนทันยาฮูกล่าวอีกว่าหากอิหร่านไม่ยอมทำตามโมเดลลิเบียและเลือกการเจรจายอย่างยืดเยือ้อตัวเลือกถัดไปที่อิสราเอลมองคือการใช้กำลังทหารเพื่อยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ความกังวลของอิสราเอลยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อประธานาธิบด,ดีทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐจะทำการเจรจากับอิหร่านโดยตรงซึ่งเป็นศัตรูรายสำคัญของอิสราเอลหลายคนในอิสราเอลกังวลว่าการเจรจาครั้งนี้อาจเป็นวิธีที่อิหร่านใช้เพื่อขยายเวลาและหลีกเลี่ยงการตกลงในข้อตกลงที่จะทำให้พวกเขาต้องยุติโครงการนิวเคลียร์ ในขณะเดียวกันโคสกทำเนียบข่าวได้ออกมาเตือนอีกครั้งว่าอิหร่านต้องทำข้อตกลงนิวเคลียร์และหากไม่ทำตามจะต้องเผชิญกับผลกระทบอย่างร้ายแรงแน่นอน กระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านได้ออกมาคัดค้านการใช้กำลังทหารโดยกล่าวว่าการทำเช่นนั้นจะนำสหรัฐเข้าสู่สงครามยาวนานและมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ยังคงแสดงท่าทีมองในแง่ดีว่าหากสหรัฐมีความตั้งใจจริงในการเจรจาก,ก็สามารถบรรลุข้อตกลงได้ ในส่วนของไมฮักคาบีได้รับการเสนอชื่อเป็นทูตสหรัฐประจำอิสราเอลได้เตือนอิหร่านว่าควรระวังให้ดีเพราะครั้งนี้ทําจะเอาจริงแล้วโดยยืนยันว่าการกดดันทางเศรษฐกิจเป็นกลยุทธ์ทีด่ดีกว่าการทิ้งระเบิดและกล่าวว่าในสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเขาไม่ได้ทิ้งระเบิดอิหร่านแต่ทําให้เศรษฐ,ฐกิจของอิหร่านพังทลายซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี่คือการรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางซึ่งยังคง เต็มไปด้วยความตึงเครียดในเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านและการเจรจาของสหรัฐกับอิหร่านที่มีอิสราเอลเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสําคัญในการตัดสินใจครั้งนี้